ผม <laughs> นะครับผม โอ้ยให้ผ่านเนี่ยถอนเนาะแบบใจสิลูกสิขาดนะครับบั้งที่ห้าว่าสุดยอดนะครับผม บั้งที่ห้าว่ายังแพ้วะ โอ้ยนะครับขึ้นเนียนเป็นเนียนครับตอนนี้ครับเบาครับรุ่นกันอยู่นะครับผมก็อาจารย์สร้างคำไผ่ทะลุฟ้านะครับผม150แก้ว <laughs> สุดยอดนะครับ บนฐานคือ อยู่เย็นการเกษตรบวกคำไผ่ทะลุฟ้าไปหาเธอนะครับผมรอลุ้นรอเชียร์ครับติมานหรือไม่โปรดติดตาม
เย็นการเกษตรบวกคำไผ่ทะลุฟ้าจงโชคดี3 2 1ไป
คำไผ่ทะลุฟ้าครับ ไปดันไปดันไปดันไป ไปลูกไป
กูมันพาไป
ที่รี่เลย
ว่ายว่ายว่าย นะครับจะเบิ่งก่อนเด้อ
ยอดคืองึกงักเนอกเบิ่งหันนี่ครับ เกิดยังขึ้นหรือไม่
แม่ยังละร้อนก็ดีใจครับแต่ร้อน ล่างไปลูก
ล่างไป ล่างไป
บางที คนไหลอัดนะ ระบบ ยอดระบบพ่อ เต็มเรียบร้อย
เต้นเรียบร้อยแก้วเบื้องต้นดีมากๆ
หัวสุดวันเปิดเด้อ
อ้าว หัวสูงว่ายังเปิดครับ
ดีใจเด้อร้อนเด้อ
โอ้ยลูกเปิดลูกเปิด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 ว่ายังเปิดนะครับตอนนี้ ปุดบ่นอกบ่นี่ว่าเห็นคน
ปูดปูด
ไปปุดครับโอ้ยนะ
ปูดอีกแล้ว สองปูดปูด หางดี
ปุดแล้วหางดีครับ เป็นหูบเห็นตัวใหญ่เบิ่งกันไปก่อนนะครับแต่มีความเบานะครับ ตัวใหญ่แต่เบาครับรอลุ้นกันต่อไปครับ โยกเบาๆลงเบาๆนะครับ อันนี้คืออาจารย์สร้างสวัสดีครับผม <laughs> นะครับผม โอ้ยให้ผ่านเนี่ยถอนเนาะแบบใจสิลูกสิขาดนะครับบั้งที่ห้าว่าสุดยอดนะครับผม บั้งที่ห้าว่ายังแพ้วะ โอ้ยนะครับขึ้นเนียนเป็นเนียนครับตอนนี้ครับเบาครับรุ่นกันอยู่นะครับผมก็อาจารย์สร้างคำไผ่ทะลุฟ้านะครับผม150แก้ว <laughs> สุดยอดนะครับ เจ้าคือดีใจเกินหน้าเกินตาแท้ฮะ
ดูเราก็รู้ ยังปัจจุบันเขาอะไรบ้างนี่ ดีใจยังไง
ว่าดีใจแรงด้วยหวานเจี๊ยบแล้ววะ นี่นะครับแก้วมันเด็ดครับสวัสดีครับท่านนายกนะครับผมท่านนายกคำไผ่นะครับเป็นยังไงวันนี้ บ่กล้าถามเลยลุงหลอดบ่กล้าถามนะครับ สุดยอดเลยวะนะครับสู่เพื่อพี่เพื่อน้องนะครับผมแก้วนะครับผมมงไฟนี่หมุนลุยๆออกจากตองเลยนะครับผม สุดยอดนะครับผมแก้วนะครับคำไผ่ทะลุฟ้าดีมากๆแล้วนะครับหาบ้างแล้วนะครับบ่ยังแพ้นะครับผมแก้ว
400 บ่ติ่งเลย
อ๋อ จังหวะนี้ใส่หัวตัก
ยี่สี่ไปจะคว้างในไรนี่
ใส่กับเบาอยู่ครับ เมฟดีความดี หวานเจี๊ยบครับ โอ้ย เกือบ 400 พุ่นละครับ 80 พุ่นละครับ มา 80 ไปหา 90 โอ้ย เมฟดีความดีเหลือเกินนะครับ
ช่องไหนครับ
ช่องลุงหลอด FC นะครับผม โอ้ย นะครับ แจ๋วนะครับ แม่นครับ ลุงหลอด FC นะครับ โยกเบาๆ ลงเบาๆ ครับ เมฟดีขวางดีนะครับ 60 ผ่านไป ผ่านแล้วนะจ๊ะ สุดยอดนะครับ ผ่านแล้ว กำลังสิแตะปลายไม้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลุงหลอดซูมไปบนนั้นนะครับ เห็นอยู่นะครับ เห็นบั้งไฟอยู่นะครับ
ปลายไม้แล้ว
ปลายไม้ครับ รับปลายไม้ไปแล้ว ปลายไม้สูงนะครับ โอ้ย ผ่านทุกราคานะครับผม หวานเจี๊ยบนะครับผม เตรียมไปหา หจก. ได้เลยนะครับ เคลื่อนเข้าไปแล้ว ลดระดับ ตามลงมา ตึม เสียงดังสนั่นหวั่นไหว 403 คะแนนนะครับผม โอ้ สุดยอดนะครับ คำไผ่ทะลุฟ้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ